มาแบบปะคือมู SJ3 ผ่านไปกับท่านผู้เข้าแข่งขันทั้ง 3 ท่านของเรานะครับ ตอนนี้เราถึงเดินทางมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายช่วง final ของเราแล้วนะครับ เราจะได้ทราบกันนะครับว่าท่านใดใน 3 ท่านนี้จะได้เป็นศิลปินในค่าย SJ Star ตอนนี้ท่านคณะกรรมการได้ส่งผลคะแนนมาที่มือผมแล้วนะครับ เรามาลุ้นกันว่า ท่านใดจะเป็นเจ้าของรางวัลชนะเลิศพร้อมด้วยเงิน 100,000 บาท ได้แก่ SJ3 น้องแต้วครับผม แสดงความยินดีกับ SJ3 น้องแต้วด้วยนะครับ ได้เงินรางวัล 100,000 บาท พร้อมด้วยโล่เกียรติยศ แล้วก็ที่สำคัญ เซ็นสัญญาเป็นศิลปินในค่าย SJ Star ของเราครับผม
อย่าดีใจอย่าดีใจกับมึงแต้ว
ตอนนี้เราก็ได้ผู้